I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่อง UFO นะครับ ช่วงนี้กระแสเขามาแรงเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้อง ออกตัวไว้ก่อนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย เริ่มเชื่อหน่อยหนึ่งแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนใครพูดเรื่อง UFO มันจะไกลตัวใช่ไหม ก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ พอมันมีภาพ มีวิดีโอ มีอะไรมาให้ดูบ่อยๆ ก็เริ่มเชื่อมากขึ้นนะครับ แล้วก็ รอดูกันต่อไปนะครับ ถ้าเขาปรากฏตัวจริงๆ เดี๋ยวก็คงมาให้เราเห็นอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ มาดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นเริ่มกันที่น้องคนนี้ก่อนนะครับ ผมจะรวบรวมข้อมูลจาก TikTok มาให้ดูนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลทุกข้อมูลใน TikTok เลยนะครับ ที่ผมเปิดเนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมาก เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะครับ ดูที่น้องคนนี้ก่อนนะครับ น้องคนนี้ก็พูดเรื่องสหรัฐยิง UFO ตกไป 4 รอบนะครับ นี่ตรงนี้เลย น้องก็ทำคลิปให้ดูนะครับ อันแรกเนี่ยที่เราดูข่าวก็คือบอลลูนสอดแนมของจีนนะครับ ที่โดนอเมริกายิงนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อ เดี๋ยวฟังน้องเขาอธิบายดีกว่า ขออนุญาตนะครับคุณน้อง
แรกเจอวันที่ 4 กุมภาพันธ์ครับ ซึ่งต่อมาครับเขาก็ยิงตกด้วยเครื่องบินเจ็ต F-22 และพบว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นบอลลูนครับเขาสงสัยว่าเอ๊ะเป็นบอลลูนไว้สำหรับสอดแนมหรือเปล่า
อันนี้ของจีนครับ
แต่ว่าในวันที่ 10 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นมา 6 วันครับก็มี
อันนี้
UFO ถูกยิงตกที่阿拉สกาครับซึ่งเขาบอกว่าไม่น่าจะเป็นบอลลูนและขนาดของมันก็ประมาณรถคันเล็กๆคันหนึ่งนะครับ
อลาสก้าครับ
ซึ่งไอ้เจ้า UFO ชิ้นนี้แหละครับที่เราพูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปลายคลิปที่แล้วที่ผมบอกชิ้นที่ 4 เป็นชิ้นที่ 2 นะ แต่ในวันต่อมาวันที่ 11 กุมภาพันธ์เขาก็เจอ
อันนี้ครับต่อมา
UFO อีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นที่ 3 ครับ ที่ประเทศแคนาดาครับ ใกล้ๆกันเลยนั่นแหละ บริเวณเขตยูคอนที่ติดกับ阿拉สกานะฮะซึ่งจากรายงานเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะมันคล้ายกับทรงกระบอก
ครับ
และมันเล็กกว่าบอลลูนสอดแนมนะฮะ แล้ววันที่ 12 กุมภาก็ยิงตกอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นที่ 4 ครับ ที่บริเวณทะเลสาบฮูรอนนะฮะที่รัฐมิชิแกนครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยบินอยู่เหนือฟ้าประมาณ 20,000 ฟุต โดยข้อมูลตรงนี้ครับไอ้เจ้าชิ้นที่ 4 เนี่ยเป็นลักษณะทรงแปดเหลี่ยมครับ ชิ้นแรกเนี่ยเรารู้แล้วว่าคืออะไร เพราะว่า
โอเค อีก 3 ชิ้นเนี่ยเขายังไม่บอกเรา ไม่รู้ว่าเขาไม่บอกเราเอง <laughs> หรือว่าเขายังตรวจไม่เจอ หรือว่าอะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าอิงตามหนังเนี่ย ประชาชนจะรู้คนสุดท้าย <laughs> อิงตามหนังนะ โอเค แต่นี่ชีวิตจริงแล้วนะครับ อันนี้คือข่าวแรกนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ ขอบคุณน้องด้วยนะ แล้วก็ คลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ไปโผล่ไมอามี่ แล้วก็พี่คนนี้เป็นคน น่าจะเป็นคนไทยนะครับ ถ่ายมา เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
คน
นี่
มันมาอีกแล้ว
ขออนุญาตปิดเสียงแล้วกันนะ นี่ครับ ขอบคุณพี่คนนี้ด้วยนะ นี่ครับ ที่ไมอามี่นะครับ ทรงมันจะแบบ เนี้ย ลอยอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆเนี่ยลองซูมมาก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่มันชัดชัดมากเลยอะชัดไปหรือเปล่าคล้ายๆบอลลูนเหมือนกันเนาะ บอลลูนใหญ่ๆนะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณเช่นเคยนะครับ อันนี้ไมอามี่นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับที่ล่าสุดพี่พีทเขา บอกว่า UFO ที่ NASA ตุรกีรับรองครับ
เลย
อันนี้ที่ไปออกแฉนะครับนี่ อันนี้เห็นเป็นจานแบบชัดๆเลยอ่ะบอกว่าด็อกเตอร์สักคนหนึ่งไปถ่ายมาเขาเอากล้องแบบ หลักล้านไปถ่ายนะครับเนี่ยมันชัดมากและเรื่องของเรื่องคือเห็นซูมออกมาเห็นหน้าคนขับแบบนี้เลยอ่ะ เนี่ยซูมแบบอย่างนี้เลยอ่ะทุกคน เหมือนแบบในหนังอ่ะ เหมือนในหนังเลยมนุษย์ต่างดาวนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติมาจริงๆหรือว่ามีจริงๆเนี่ย ก็ขอให้มาดีนะ อย่ามาทำลายเหมือนในหนังนะ เนี่ยครับอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ นี่ครับผมรวมมาให้ดูนะครับจะได้ดูง่ายๆว่ามันมีคลิปอะไรบ้างนะครับโอเค แล้วก็ล่าสุดนะครับที่ขอนแก่นนะบ้านเราอันนี้น่าจะชัดสุดนะครับ ที่ขอนแก่นเดี๋ยวขออนุญาตรอไปหน่อย เหมือนพี่เขาไปออกกำลังกายนะครับแล้วก็ เห็นมันอะไรว่าบินอยู่เป็นวัตถุแบบนี้ครับเนี่ยนี่อันนี้นะ อันนี้ไกลเหมือนกันนะแล้วก็ซูมครับซูม ดูตรงนี้ครับ นี่ครับมันก็จะบินแบบ เนี่ย บินวนเหรอเขาเรียกบินวนเหรอบินแบบ เนี่ยมันก็ไปอย่างเงี้ยว้าวว้าวไร้จุดหมายเหรอหรือยังไงวะ ดูสิครับประมาณนี้แล้วก็ฟิวไปเลยในตรงนี้ ฟิวเห็นไหม ฟิวไปเลยครับทุกคน นี่ถ้าใช้ S23 นะเห็นชัดกว่านี้แล้วนะครับ S23 นะครับสามารถทำแคมเปญถ่าย UFO ได้นะมาขายนะผมว่า ขายดีเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้เพื่อนๆเพื่อนก็ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับแต่ว่าฟังพี่พีททองเจือเนี่ย ที่เขาพูดเรื่อง UFO นะครับแกก็ศึกษามาเป็น10 ปีแล้วก็โดนด่ามาเยอะครับว่าแบบหลอนนะครับว่าแบบมั่วนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ย ผมไปดูคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะ เริ่มเชื่อแล้วทุกคน เริ่มเชื่อเยอะกว่าเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนอาจจะแบบไม่เชื่อไงแต่ตอนหลังๆเนี่ยคอมเมนต์ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 60% อ่ะเชื่อเยอะกว่าแหละนะครับเพราะว่าเริ่มเห็นภาพเห็นอะไรไงแล้ว NASA ตุรกีก็รับรองอ่ะดูสิดูเนี่ยหน้าเขานะครับอ่ะเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอาแบบสร้างสรรค์นะครับ เราไม่รู้ความจริงอะว่าเขามีหรือไม่มีอีกหน่อยก็คงจะรู้นะครับถ้าเขามาจริงๆแต่ว่าพี่พีทเขาบอกว่าเหมือนเขามาช่วยนะ มาช่วยเหมือนแบบ ไม่อยากให้โลกมันต้องพังไปมากกว่านี้เหมือนกับ ถ้าโลกพังแล้วสมดุลเสียบ้านเขาก็จะกระทบไปด้วยประมาณนี้ นะครับอันนี้ ฟังหูไว้หูนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมฝากโฆษณานิดนึงนะครับขอขายของหน่อยเดี๋ยวโลกแตกแล้วไม่มีตังค์กินข้าวนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปผมอยู่นะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับผมจะแปะลิงก์โฆษณาลิงก์ Affiliate นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ซื้อสินค้าผมก็ได้ค่าขนมด้วยแค่นั้นเองนะครับผมก็ทำลิงก์ Affiliate โปรแกรมกับ Shopee นะครับกับ Lazada นะครับนี่สามารถกดเข้าไปครับเก็บคูปองนะครับสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับนี่ทุกอย่างที่เพื่อนๆอยากได้กดเข้าไปเลยมีคูปองส่วนลดแล้วก็พวกส่งฟรีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์ก็จะเป็น Asset <laughs> ขออภัย Asset Trade นะครับที่ผมไปแจมกับเขานะครับก็จะเป็นลิงก์พวก สมัครบัตรเครดิตนะครับจะเป็นส่วนใหญ่นะครับหมวดอสังหานะครับแล้วก็หมวดอุปกรณ์กีฬาหมวดซื้อมือถือออนไลน์นะครับหมวดประกันรถยนต์ซื้อสินเชื่อนะครับแล้วก็หมวดพวกสั่งซื้อสินค้าออนไลน์อย่างเช่นหนังสือออนไลน์ B2SC1 นะครับชอบอะไรก็กดเข้าไปสั่งได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้ขอป้ายยาสักหนึ่งอย่างนะครับก็ขอป้ายยาเป็นบัตรเครดิตก็แล้วกันนะครับวันนี้เราจะไปที่บัตรเครดิต KTC นะครับ KTC เพื่อนๆกดเข้าไปเลยมันก็จะเด้งมาที่หน้า KTC นะครับเพื่อนๆก็สามารถอ่านข้อมูลได้เลยนะครับกดอ่านข้อมูลได้เลยนะครับแล้วก็ลงข้อมูลทางฝั่งนี้เลยนะครับชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็เงินเดือนนะครับทีนี้ก็ กดส่งข้อมูลไปเลยนะครับกดส่งข้อมูลไปแล้วก็ นี่ครับส่งข้อมูลไปนะครับทีนี้เรื่องก็จะถูกส่งไปที่ เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะรับเรื่องนะครับแล้วก็ติดต่อกลับมานะครับเพื่อนๆก็สามารถสมัครบัตรเครดิต KTC ได้เลยนะครับแล้วก็บอกเขาว่าเพื่อนๆอยากจะสมัครบัตรเครดิตเอาไปทำอะไรเป็นหลักนะครับอย่างเช่น เอาไปรูดซื้อของ 0% 10 เดือนซื้อของออนไลน์นะครับเอาไปเติมน้ำมันเอาไปซื้อทองนะครับ เอาไปสะสมแต้มอะไรก็บอกเขาไปเดี๋ยวเขาแนะนำใบที่เหมาะสมกับเราให้นะครับไม่ใช่แค่ของ KTC นะครับแบรนด์อื่นๆก็เหมือนกันนะครับกดเข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับแล้วก็ คุยกับ call center ให้เขาแนะนำใบที่เหมาะกับเราให้นะครับโอเคง่ายๆเท่านี้นะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ